สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับมีพระ สะสมพระเก็บแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับสองรายการสามร้อยบาทนะครับนี่ครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับสองรายการสามร้อยบาทนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ สมเด็จเก่าสภาพใช้นะครับนี่ครับ สมเด็จเก่าสภาพใช้นะครับหมายเลขหนึ่งครับนี่ครับ มีเนื้อหลุด มวลสารครับเป็นเม็ดๆก้อนๆนะครับหมายเลขหนึ่งครับเก่านะครับ หมายเลขสองก็เป็นสมเด็จนะครับ นี่ครับมีมวลสารครับ ด้านหลังเป็นรูปคล้ายๆชฎานะครับหมายเลขสองนะครับ เป็นสมเด็จหลังชฎานะครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จคะแนนนะครับ คล้ายๆพิมพ์คะแนนนะครับเลี่ยมเก่านะครับแต่ว่าใหญ่กว่า ใหญ่กว่าพิมพ์คะแนนทั่วไปนิดหน่อยครับเนี่ยครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมแบบโบราณนะครับ พระลงรักปิดทองมานะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับนะครับเก่านะครับคล้ายๆกลีบบัวนะครับ เนี่ยมียันนะครับด้านหลังมียันนะครับหล่อยันในตัวนะครับ หมายเลขสี่นะครับ นี่ครับมีรอยตะไบด้านล่างนะครับ เก่าๆหิ่งๆนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับนี่ครับมียางว่านครับเก่านะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับหลังมีรอย เป็นคลื่นๆนะครับคล้ายๆไปวางกับเสื่อหรือเปล่านะครับนี่ครับ หมายเลขห้านะครับเก่านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับหน้าตานะครับเสมาหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่นะครับเสมาหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เสมาหลวงพ่อเปิ่นรุ่นแรกนะครับ นี่ครับดูหน้าตานะครับ คมนะครับจีวรคมนะครับ หมายเจ็ดก็เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่ครับยุคต้นๆเลยนะครับปีสองศูนย์นะครับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นปีสองศูนย์นะครับ เพิ่นขี่เสือนะครับปีสองศูนย์นะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จหล่อนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ สมเด็จหลังยันสิบนะครับ อันนี้เป็นปั๊มนะครับเป็นปั๊มนะครับ เนื้อระฆังนะครับ เนื้อทองระฆังปั๊มหลังยันสิบนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเสาห้านะครับเก่านะครับ สภาพหิ้งนะครับ หมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดสแกนะครับ เหรียญหลวงปู่ศรีวัดสแกอยุธยานะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็น พระร่วงนะครับพระร่วงเก่านะครับหลังรางปืนนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วเก่าเลยนะครับ หมายเลขสิบเป็นพระร่วงเก่านะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น พระชัยนะครับ พระชัยหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับนะครับก้นด้านหลังยังมีตัวอุอยู่นะครับ พระชัยหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ ก้นมีรอยจานนะครับมีรอยจานนะครับ หมายเลขสิบสองครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับ มีตะไบนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับมีตะไบรอบเลยนะครับ วัดปากคลองมะขามเท่านะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับ เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ หลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับเป็นพระพุทธนะครับ เป็นพิมพ์พระพุทธหลังยันนะครับหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับหมายเลขสิบสี่นะครับ สิบห้านะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับหมายเลขสิบห้านะครับ สิบหกนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อภูวัดท่าล่อนะครับเนี่ย เหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อหางแมงป่องนะครับหลวงพ่อภูวัดท่าล่อนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับเนี่ยครับ เหรียญหล่อหางแมงป่องนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อโตนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดบางพีนะครับสิบเจ็ดนะครับ สิบแปดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ สิบเก้านะครับเป็นรูปหล่อพระอาจารย์เป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่งนะหมายเลขสิบเก้าเป็นพระกิ่ง อาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์โลนะครับนี่ครับอุดกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งพระอาจารย์ฟั่นนะครับหมายเลขสิบเก้านะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับเป็น หลวงพ่อพระใสนะครับเนี่ยครับ เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพระใสนะครับก้นต่อคำว่า หลวงพ่อใสนะครับเนี่ยครับ ผมนะครับ เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยครับเนี่ยครับ กระไหลทองแห้งซีดนะครับนี่ครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ นเรศวรวังจันทร์นะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ มีโค้ดหมายเลขนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับพิจิตรนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขยี่สิบสามครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อหวดนะครับนี่ครับ เหรียญตัดหูมาเลี่ยมเก่านะครับหลวงพ่อหวดวัดหัวถนนใต้นะครับ ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับนี่ครับ หลวงพ่อหวดวัดหัวถนนใต้นะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ครับ ตัวหนังสือคมมีเส้นแตกนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่ก็เป็นหลวงพ่อหวดวัดหัวถนนใต้เหมือนกันครับอันนี้เป็น เนื้อทองแดงนะครับสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับเนี่ยมันสวยเลยครับ หลวงพ่อหวดวัดหัวถนนใต้ปีหนึ่งสี่นะครับรุ่นสองนะครับ ยี่สิบห้านะครับ เป็นเหรียญสมเด็จโคสาจารย์นะครับนี่ครับ เก่านะครับ ห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมแต่หลุดไปนะครับ เหรียญสมเด็จโคสาจารย์เจริญนะครับนี่ครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อปั้นนะครับนี่ครับ สวยคมเลยนะครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อปั้นนะครับ สองสี่เก้าแปดนะครับ เนี่ย เหรียญหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลอยุธยาครับนี่ครับสวยคมนะครับดูครับ แกะตื้นๆแต่คมเลยนะครับ ดูจีวรครับโบนะครับคม ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสมชายนะครับ ปีสองสามนะครับเหรียญหล่อ หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็น หลวงปู่เทศนะครับเป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่เทศนะครับปีสามเจ็ดนะครับหลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับนี่ครับต่อโค้ดนะครับ กระไหลทองนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะครับ ปีสองพันสิบห้านะครับกระไหลทองนะครับ สามสิบนะครับเป็นพระกิ่งเก่านะแม่เก่านะครับหล่อครึ่งซีกนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับพระกิ่งเก่านะครับหล่อครึ่งซีกนะครับ สามเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อปานเลี่ยมเก่านะครับเนี่ยครับ พ่อปานเลี่ยมเก่าเหนือดินนะครับนี่อุดผงด้านบนนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ สามสองนะครับเป็นหลวงพ่อปานเหมือนกันครับเป็น เนื้อผงนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ สามสามครับเป็นชินราชนะครับ ชินราชหลังพานสองสี่กว่านะครับนี่ครับ เชื่อมนะครับสองสี่กว่านะครับชินราชหลังพานนะครับ สามสี่เป็นหลวงปู่แหวนนะครับเป็นพระผงลูกหมื่นหลวงปู่แหวนนะครับนี่ครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ เป็นพระผงปักกดหลวงปู่แหวนนะครับ สามสิบห้านะครับเป็นพระผงลูกเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับฝังพลอยนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับพระผงลูกเหมือนครับหลังมียันนะครับเนี่ย เป็นยันหลวงปู่ทิมนะครับ ฝังพลอยนะครับ สามหกนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงปู่สุขวัดโพสายทองนะครับนี่ครับเก่าๆนะครับ มีการเก็บตะไบนะครับนี่ครับเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดโพสายทองนะครับนี่ครับ เนื้อจัดเลยนะครับ แก่ทองครับ สามเจ็ดเป็นกุมารทองหลวงพ่อผีนะวัดสนมลาวนะครับนี่ครับเป็นกุมารทองนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ หลังมีดาวนะครับเป็นรูปดาวแล้วก็ฝังพลอยนะครับหลวงพ่อผีนะวัดสนมลาวนะครับ สามแปดเป็นดาวนะครับดาวหลวงพ่อพีนะนะครับนี่ครับดาวหลวงพ่อพีนะวัดสนมลาวนะครับ สระบุรีนะครับนี่ครับเป็นเกจิของจังหวัดสระบุรีนะครับ สามเก้านะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างพร้อมเลี่ยมนะครับนี่ครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะครับนี่ครับ น่าจะจัดเลยนะครับหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างสามสิบเก้านะครับสี่สิบนะครับเป็นขุนแผนกุมารทองเนื้อดินครับนี่ครับหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นขุนแผนหลังกุมารทองเนื้อดินนะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับเก่านะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับสองรายการสามร้อยบาทนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ